เอาเฮ้ยจะเป็นหนูแฮมสเตอร์ทอดเหรอเฮ้ยแกะลงมาจะเป็นหนูแฮมสเตอร์ทอดหรือไง <laughs> มันจะกินอืมอยู่ดีก็จะไปลงกระทะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ ใน AVA Game นะคะ วันนี้นิวก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Hamster Simulator นั่นเองนะคะ ก็เป็น map ที่จำลองชีวิตการเป็นแฮมสเตอร์นั่นเอง วันนี้นิวก็จะมาเป็นแฮมสเตอร์กันวันหนึ่งนะคะ <laughs> ก็ ก็มาดูกันว่าการเป็นแฮมสเตอร์เนี่ยมันเป็นยังไง อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วนะคะ มันก็อ่ะอย่างเราเข้ามาอ่าครั้งแรกนะคะ มันก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราเนี่ยจะเป็นแฮมสเตอร์พันธุ์อะไร อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นพันธุ์โลโบฟอกกี้นั่นเองนะคะ คือพี่นิวเนี่ยเลี้ยงแฮมสเตอร์อยู่แล้วนะคะ พี่นิวเลยจะรู้รู้จักสายพันธุ์ของแฮมสเตอร์เป็นอย่างดี อ่า แล้วก็พันธุ์ต่อมานี่คือพันธุ์ Winter White นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ใจแอนนะคะ ใจแอนแบบของไทยนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นหนูอ่าแฮมสเตอร์แบบว่าของจีนนะคะ ที่ที่รู้นะน่าเป็นเอ่อแฮมแฮมสเตอร์แรดหรือเปล่าหรือสักอย่างนี่แหละ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแฮมสเตอร์อ่าใจแอนยุโรปนั่นเอง โอเค เดี๋ยวนิวเนี่ยขอเลือกเป็นอ่า โอเค นิวเลือกเป็นเอ่อ โลโบฟอกกี้นั่นเองนะคะ เพราะว่า Winter White เนี่ยรู้สึกว่า จะเสียตังค์ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาเป็น หนูแฮมสเตอร์กันนั่นเอง อันนี้นะคะมันจะให้ <laughs> ให้เราปั่นจักรนี่แฮมสเตอร์ วัฏจักรของมันก็คือการ ปั่นจักรนั่นเองนะคะ เฮ้ยปั่นยังไงวะ <laughs> เออปั่นยังไงวะเนี่ยเอ้ยปั่นปั่นปั่นไม่ปั่นโอ้โหไม่ปั่นก็ไม่ปั่นโอเค ปั่นไม่ได้เดี๋ยวเราจะลองไปเอ่อเฮ้ยออกไปนอกกรงได้ด้วยเหรอ โอเค อันนี้คือเราไต่ขึ้นไปข้างบนนะเฮ้ยออกไปนอกกรงยังไงอะเฮ้ยนี่ไงมีท่อให้เราลอดด้วยอู้ลองลอดไปดิโอ้โห โอ้โหลื่นปื๊ดเฮ้ยเอาเฮ้ยวนกลับมาที่เดิม เฮ้ยออกไปยังไงวะเอ้ยนี่ไงเฮ้ยออกไปได้ด้วยโอ้โหรู้สึกว่ากรงมันมีรอยทะลุนะคะ สามารถเฮ้ยแฮมสเตอร์มีหมวกทำไมนายมีหมวกอ่ะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีเราก็มีหมวกพอดีว่าเจ้านายเราซื้อให้อะนะโอ้โหนายเป็นแฮมสเตอร์ที่โชคดีมากๆเลยนะมีหมวกด้วยนะคะตอนนี้มันก็ให้เราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเก็บเหรียญด้วยเหรอแล้วเราจะไปเก็บเหรียญที่ไหนแล้วเนี่ยหรือว่าในกล่องสมบัติอันนี้หรือเปล่าโอ้โหดูสิกระโดดขึ้นยังไงวะ <laughs> โอ้มีล้อเออมีสเก็ตบอร์ดด้วยนะ แล้วก็มีโอ้โหถุงเท้าอันเน่าๆอันหนึ่งของเจ้านายเรา โอ้โห แล้วก็มีพิซซ่า กินได้ แฮมสเตอร์นี่เอ่อกินพิซซ่าไม่ได้นะคะ ต้องต้องเป็นเมล็ดทานตะวันนะ อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย แล้วเราจะไปหาเอ่อเงินจากไหนได้ล่ะคะ อันนี้มันกระโดดโอ้โหกระโดดยังไง เราจะไต่ขึ้นยังไง เฮ้ย เราเจอลูกบอลว่ะเฮ้ย มีลูกบอลอยู่ตรงนี้ ลูกบอลอะไรเนี่ย <laughs> ของเล่นหรือเปล่า นี่สามารถดันดันเล่นได้ด้วยนะคะ นี่แล้วแล้วเราจะออกไปจากห้องนี้ได้ยังไง หรือเราจะ วนเวียนอยู่แต่ในห้องนี้ โอ้โห มีแต่โรโบฟักกี้นะคะ เพราะว่า เฮ้ย นี่ไง ออกไปได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะลองออกไปข้างนอกกัน ทำไมภาพมันมัวมัวขึ้น เฮ้ย อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องน้ำอ่ายินดีต้อนรับน้องชมพู่ด้วยนะคะ เข้ามาเล่นด้วยนะ ตัวไหนเนี่ยน้องชมพู่เนี่ย <laughs> ตัวนี้หรือเปล่า โห หน้าตาแบวมาก อ่ะ เฮ้ย อะไรอะเหลืองๆนั่นคืออะไร โอ้ เฮ้ยมีเหรียญให้เก็บได้ไง เหรียญอยู่ตรงนั้น อ๋อ คือเราต้องเดินสำรวจไป เอาเฮ้ย มันแย่งเหรียญแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าต้องแย่งเหรียญกัน ตอนนี้เราก็ดำน้ำลงไปนะคะ เฮ้ย ขี่เป็ดดิ ขี่เป็ด ขี่เป็ดเฮ้ย โอ้ขี่เป็ด นายอย่ามาแย่งเป็ดเราเอ้ยจุ้ย โอ้โห ขี่เป็ดดิ นี่แฮมสเตอร์ขี่เป็ดเป็นไงเรา โอ้โห เป็ดคว่ำโอ้โอ้เจ้าเจ้าโอ้โห เกือบจมน้ำ เป็ดคว่ำอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปหาเหรียญที่อื่นกันดีกว่า เดี๋ยวลองกดอันนี้ซิมันคืออะไรเนี่ย costume อ๋อ นี่ไง มีหมวกให้ด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็เป็นคล้ายๆ เครื่องแต่งกาย accessory โอ้ย หมวกนี้มันฟรีนี่หว่า ถึงว่า เฮ้ย อันนี้ฟรีไหมเนี่ย ดูดอนอะไรเนี่ย ไม่สามารถเอาได้ อะไรลองใส่หมวกนี้ดิ เอ้ย แต่หมวกนี้ใส่ได้ <laughs> เดี๋ยวลองใส่หมวกนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปห้องอื่นแล้วกันนะคะ เพราะว่า ไม่เจอเหรียญเลย เฮ้ย นายสวัสดี เฮ้ยสวัสดี เย้เย้เย้เราเป็นหนูเหมือนกันเลย <laughs> อ่ะ โอเค ตอนนี้นิวก็เฮ้ยนั่นไงเหรียญนั่นไงเหรียญเจอเหรียญแล้วอุ๊ยจุ้ยนี่ไงเราต้องกระโดดไปตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไต่ไปเอาเหรียญกันนะคะ เอ๊ะได้มาหนึ่งโอ้โห เหรียญหนึ่งมีมูลค่าแค่หนึ่งเหรียญ น้อยชิบเป่งเลย เราจะลองไปดูห้องนี้กัน อันนี้คือห้องของใครเลยเนี่ย อุ้ย มีเหรียญอยู่ใต้เตียง ถ้าเกิดกดวิ่งได้ไหมเนี่ย โอ้ กดวิ่ง กดวิ่งไม่ได้ด้วย อุ้ย เฮ้ยอย่ามาแย่งเอ้ยเดี๋ยวต้องมาเอาเหรียญก่อน เดี๋ยวมีคนมาแย่งเหรียญเรานะคะ เขาไปแย่งเหรียญก็ไปแย่งเหรียญดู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 ไอ้จุ้ย ได้มาแล้วเหรียญหนึ่ง เป็นสองเหรียญ อู้โคตรเยอะเลย อ่ะ โอ้โห อันนี้เป็นเป็นอะไรเนี่ย บ้านตุ๊กตาหรือว่าบ้านแฮมสเตอร์เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปกัน เอ้ย เขาได้ปะวะ เอ้ย เขาไม่ได้ <laughs> เขาไม่ได้หันหลังกลับแล้วกัน โอ้โห โห หน้าตาจิ้มลิ้มมากนะคะแฮมสเตอร์ตัวนี้ เราจะจะลองไปสำรวจห้องอื่นกันต่อ เดี๋ยวไปดูดิว่าห้องอื่นเนี่ยมันจะมีเหรียญให้เราเก็บอีก เฮ้ย นายสวัสดีทำไมมายืนอึ้งอยู่ตรงนี้ล่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในนี้ อุ้ย เข้าไปได้ด้วย อันนี้มันคือท่อของหนูจะชัดเลยเนี่ย เนี่ย โอ้โหอย่าบอกนะว่าเรามีภารกิจหนีออกจากบ้านแห่งนี้ เจ้านายเลี้ยงเราไม่ดีใช่ไหม เฮ้อโอเค ตอนนี้นิวก็ใส่หมวกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หมวกจักสาน โอเค ตอนนี้เราก็จะไปไหนกันก็ไม่รู้นะ แต่เราว่าลอดท่อมาแล้ว อ่ะ แล้วก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆอ้ายเจอเหรียญ เจอเหรียญ ไอ้แย่งหรือเปล่า เอ้ยหมูแย่งเหรียญเรา อือหือไอ้หนู ไอ้บ้า ตัวไหนเนี่ย ใช่แฟนคลับเราหรือเปล่าวะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็เราต้องนำมันไปดิ เดี๋ยวมันเจอเหรียญก่อนเราทำไงล่ะเนี่ย ไอ้อย่ามาแย่งเราไป ไป ไปเลย ไปเลย ไป ไอ้ เอ้ย ข้างหน้าคืออะไร ข้างหน้าคืออะไร เฮ้ย อะไรวะนะ ยิ่งเดินไปมันคืออะไร เหมือนจะเป็นทางไปห้องไหน อย่าบอกนะว่าเรากลับมาห้องเก่า เฮ้ย ห้องไหนเนี่ย เฮ้ย มันห้องครัว เฮ้ย เราออกมาห้องครัวนี่นา เฮ้ย ห้องครัวนะคะ ตรงนี้ โอ้โห ดูสิ มีอะไรเนี่ย มีกล้วย กล้วยร่วงลงมา แอปเปิลด้วย กินได้หรือเปล่า กินได้ไหมอะอุ้ย ไม่ได้แต่ดันได้ <laughs> เฮ้ย มันปีนขึ้นไปได้ด้วยเว้ย เดี๋ยวลองปีนขึ้นไปดิอ๋อน่าจะเอ้ย โอ้โห ไอ้นี่แม่งแย่งเหรียญเราอะเอาเฮ้ย จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ทอดเหรอ เฮ้ย แกะลงมา จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ทอดหรือไง <laughs> มันจะกิน อืมอยู่ดีก็จะไปลงกระทะ มีเหรียญให้เราเก็บอีกไหมเนี่ย ล่วงหล่นลงไปแล้วกันเอ้ยชื่อ โอเค โอ้โห เวฟไก่ยังไงเนี่ย ไก่กระเด้งออกมาข้างนอก เอ้ย ตรงนี้เราสามารถปีนขึ้นไปได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปบนนี้กัน เอ้ย เอ้ย โอเค โอเค จะปีนขึ้นไปบนไม้กวาด นี่ โอ้โหย ตรงนี้เป็นที่ล้างจาน อุ้ย ตรงนั้นเหรียญอยู่ตรงนั้นไง อ๋อ มันจะโผล่มา แต่มันจะโผล่มาช้าหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองจุ่มลงไปดิ ปุ้ง โอเค ก็ว่ายได้นี่หว่าเฮ้ย เฮ้ย จมน้ำ เฮ้ย ถ้าเราล่วงลงไปข้างล่างจะเป็นอะไรอ่ะ มันก็ไม่เป็นอะไร อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห มีปฏิทินด้วยนะ โอ้โห ปฏิทินตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด โอ้โห เฮ้ย พิซซ่า มีพิซซ่าอยู่หนึ่งชิ้น เดี๋ยวล่วงไปข้างล่างดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บเหรียญอันที่เราไม่ได้เมื่อกี้นี่นะ มันจะเกิดช้านิดนึง โอเค ตอนนี้ได้สามเหรียญแล้ว ยูหูโคตรเยอะเลย ลงไปเลย จูฮูโอ้โห แอปเปิลน่ากินมาก แต่กินไม่ได้ ดันได้อย่างเดียวนะ นี่มีกล้วยด้วย แอปเปิลมะละกอส้มกล้วย ฮู้โอ้โห เฮ้ย พวกเราเต็มเลย ใครเป็นใครละเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ไปดูว่าข้างบนมีอะไร โอ้โห รู้สึกว่าจะมีแต่สายพันธุ์โรโบฟอกกี้ <laughs> โอ้เจ้ยโอเค ไปไหนต่อเนี่ย เราต้องกระโดดข้ามไปเหรอ มันจะกระโดดข้ามยังไงวะ หรือไง อ๋อ ไม่ต้อง <laughs> นึกว่า นึกว่าเป็นที่โล่ง โอเค ไต่ไปไหนเนี่ย ไต่ไปมั่วหมดเลยอะเฮ้ย เข้าไปในแก้วได้ด้วยเหรอ ออกมาได้ไหมน่ะ <laughs> เข้าไปแล้วออกมาได้ไหม ถามหน่อยสิ เอ้า เข้าไปสองตัวเลย <laughs> เข้าไปอะไรต้องสองตัวสามตัว เอาออกได้ด้วย แต่เราคงไม่เข้าหรอกนะ จะเข้าไปทำไม โอ้โห รู้สึกว่าบ้านนี้จะชอบกินพิซซ่าเป็นพิเศษนะคะ มีแต่พิซซ่าทั้งนั้นเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจห้องรับแขกดูนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องรับแข โอ้โห บ้านนี้นี่ชอบดูแฮมสเตอร์นะ เลี้ยงแฮมสเตอร์ยังไม่พอนะ ยังจะชอบดูทีวีเกี่ยวกับ แฮมสเตอร์อีกนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะ เพราะว่านิวเห็นเหรียญอยู่แวบๆเลยอิชา โอเคนี่ไงเราเจอเหรียญแล้วนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย แผ่นหนังเต็มไปหมดเลย โอเค ตอนนี้ได้สี่เหรียญแล้ว น้อยเหลือเกิน ใต้โซฟานี่มีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองออกไปข้างนอกกันดูนะ ว่าข้างนอกเนี่ย มีอะไรให้เราเนี่ยสำรวจบ้างช่วยแอปโอเค โอ้โห ข้างนอกนี่ โอ้โห สวยมากเลย เหมือนเป็นสวน เหมือนมีแบบว่าสนามเด็กเล่น โอ้โห แล้วก็มี ที่ปลูกดอกไม้นะ โดยใช้กระจกเรืองแสง เรืองแสง แสน โอ้เฮ้ย ลงหญ้าแล้วจมดินเลย <laughs> มีเหรียญให้เก็บไหมเนี่ย <laughs> อันนี้กระโดดดึงๆเลย เราจะลองขึ้นไปข้างบนดูนะคะว่ามันจะมีเหรียญให้เราเก็บหรือเปล่า เอ้ยเราต้องขึ้นไปก่อนมัน เดี๋ยวมันเก็บเหรียญก่อนเรา เดี๋ยวขอสักห้าเหรียญก็พอนะ โอ้โห รู้สึกว่าจะไม่มีเหรียญเลยนะเนี่ย โอ้ ตอนนั้นเราเห็นเห็นเหรียญอยู่ในกระจกนะคะ เอ้ยไม่ใช่ในกระจก อยู่ในอ่าที่ปลูกดอกไม้ นี่ไงนี่ไง เอ้ย เจอเหรียญแล้ว โอ้โห เจอเหรียญแล้วก็เก็บสิครับ ช่วยโอเค ตอนนี้ก็มีอยู่ห้าเหรียญ ซึ่งเยอะมากเลย โอ้โห รู้สึกว่าแต่ละจุดนี่มันจะมีอยู่อย่างละเหรียญนะ ถ้าเกิดเราอยากได้เพิ่มเนี่ยเราก็ต้องกลับไปเก็บที่จุดเดิม อืม โอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็ได้สำรวจบ้านไปครบแล้วนะ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรมากอะบ้านมันก็หลังประมาณเท่านี้นะ มันก็มีแค่นี้นะ ตอนนี้เราก็ได้จำลองการเป็นหนูแฮมสเตอร์วันหนึ่งนะคะ ก็การเป็นหนูแฮมสเตอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ต้วมเตี้ยมมากๆ ด้วยความที่มันตัวเล็กนะคะ มันก็เลยเดินอ่ากว่าจะถึงในแต่ละจุดเนี่ยอ่าทำให้เรารู้ว่าหนูแฮมสเตอร์เนี่ยกว่าจะวิ่งไปถึงแต่ละจุดนี่มันเอ่อยากมาก <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะ ก็กลับมาพบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ยังไงก็มาลุ้นกันว่า เอาเฮ้ย ใครวะเนี่ย <laughs> คนนี้คือใคร อ่ะ ก็มาลุ้นกันว่าในอ่ะคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นแบบอะไรนะคะ ก็มาคอยลุ้นกันด้วย โอเค โอ้กระโดดดึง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 เลยข้างหลัง <laughs> จมหญ้าไปแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ยูฮูแฮมสเตอร์กระโดดแล้วกระโดดแล้ว ดิ้ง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 ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ท้ายคลิปมีอะไรดีๆให้ดูนะ อย่าเพิ่งปิดกันล่ะ บ๊ายบาย ยูฮู